สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎ โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย ก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีกรกฎเนี่ย ตัวคุณเป็นไพ่ Empress นะ ดูแล้วเนี่ยคุณก็มีความมั่นคงในความเป็นอยู่ในชีวิตต่างๆ ดีอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ตามด้วยไพ่สิบถ้วยอ่ะ คุณจะได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงญาติมิตรบริวาร แล้วมันก็โดดเด่นกับการที่ได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะ มันก็ถือว่าโอเคนะ ที่ว่าคุณได้มีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นนะ ไพ่สี่ไม้เท้าอ่ะ แล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงตัวคุณเองที่มีความมั่นคง หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพร้อมจะหยิบยื่นสิ่งดีๆช่วยเหลือสิ่งต่างๆกับคุณได้อะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ย้อนกลับไปสู่สิ่งเก่าๆเดิมๆอ่ะ เนี่ยก็จะตรงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงนี้นะ ว่าเราอาจจะต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านกันนะ บางท่านก็อาจจะถือโอกาสช่วงนี้ในการกลับบ้านไปพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดกันประมาณนี้นะ ได้ไปอยู่กับสิ่งเดิมๆ แต่ว่าอดีตของคุณเนี่ยเป็นไพ่แปดเหรียญน่ะ คุณเนี่ยก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งต่างๆทางด้านการงานมาค่อนข้างเยอะอะ จัดว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บ้างานคนหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูมีความสบายใจมีความมั่นคงดีในชีวิตอะ แต่จริงๆแล้วอะคุณอาจจะไม่ชอบสถานการณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะ แบบไพ่ห้าถ้วยแบบเนี้ย โอเคว่าอยู่สุขสบายดีหรอก แต่คุณก็ไม่ค่อยชอบกับการที่ต้องมาอยู่ว่างๆตรงนี้อะ แล้วสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่คุยเหรียญนะ ทั่วๆไปเนี่ยมันก็ดูมั่นคงดีนะครับ แต่ว่าเอาใจหยุดนิ่งสักนิดนึงอะ คุณเองก็มีสิ่งที่คุณต้องรักษาแล้วก็ดูแลจัดการกับสิ่งต่างๆอะ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องจำยอมไปอะ เพื่อเป็นการดูแลคนในครอบครัวของคุณหรือแม้แต่สถานภาพความเป็นอยู่ต่างๆในครอบครัว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณได้เนี่ย แต่ความคิดลึกๆในใจของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่ Temperance นะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆตรงนี้อ่ะ คุณอยากจะออกเดินทางไปทำอะไรสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำกับมันมา เพราะว่าจิตใจคุณเนี่ยน่าจะโหยหากับวิถีชีวิตเดิมๆที่คุณได้ยุ่งได้ทำจัดการกับสิ่งต่างๆ แล้วอนาคตที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นไพ่เก้าดาบนะ แสดงว่าไอ้ความมุ่งหวังคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะครับ คุณก็ต้องคิดมากวิตกกังวลกับการงานที่มันติดค้างอยู่ที่คุณไม่สามารถไปทำอะไรกับมันได้ หรือถ้าไม่ใช่การงานก็คงเป็นอย่างอื่นนั่นแหละที่คุณต้องปล่อยมันค้างเติ่งอยู่ เนี่ยต้องมาเก็บตัวอยู่กับบ้านนะตอนเนี้ย แต่ว่านะบทสรุปเนี่ยก็เป็นไพ่จัดเมนนะ สุดท้ายแล้วอ่ะทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองไปทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ สถานการณ์เนี่ยมันจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอย่างที่คุณมุ่งหวังนะ แต่ว่าต้องรอกันหน่อยนะครับ โอเค นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง ไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่ Empress นะ น่าจะเป็นการที่ตัวคุณเนี่ยก็มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองที่ดีในด้านการงานนะ รวมไปถึงการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือทำงานสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นเนี่ยเนี่ยแล้วการที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคุณอาจจะห่วงงานที่คุณต้องทิ้งมันมา มันเลยทำให้เป็นไพ่สิบดาวอ่ะ คุณก็เลยต้องรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณต้องการสักนิดหนึ่งนะว่ามันไม่สามารถไปแก้ไขทำอะไรกับตรงจุดนั้นได้คุณต้องอยู่นิ่งๆกับตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่แปดไม้เท้า มันก็มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีทางด้านการงานของคุณนะดูแล้วมันน่าจะกำลังไปได้สวยอะแต่ว่าไพ่แปดไม้เท้าวันนี้อย่างที่เห็นนะว่านกตัวนี้เขาก็ต้องเฝ้ารอจังหวะที่ไข่ของเขามันจะฟักตัวออกมามีสิ่งดีๆแล้วแต่ว่ามันเป็นช่วงของการต้องรอคอยนะครับ แล้วก็ยังตามมาด้วยไพ่แฮงแมนอีกตรงนี้คุณก็คงต้องยอมปล่อยวางแล้วก็เสียสละในความต้องการทางด้านการงานของคุณลงไปบ้างนะ เนี่ยรอคอยจังหวะที่มันดีพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะแล้วคุณค่อยเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการด้านการงานนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่กฎแรงดึงดูดนะตอนนี้ไอ้ความรู้สึกทุกข์ใจเศร้าใจของคุณเนี่ย มันเกิดจากการที่คุณอะ ทำใจไปคิดแล้วก็มุ่งหวังกับเรื่องการงานมากเกินไปอะ คุณเอาใจไปผูกกับมันมากเกินนะแล้วทีนี้สถานการณ์มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้คุณต้องไปทำตรงจุดนั้นนะ เนี่ยคุณก็ต้องรู้สึกเศร้าและเครียดเป็นธรรมดาครับทั้งๆที่ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็ดีอยู่อะเดินหน้าไปได้อย่างสุขสบายอะแต่มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นเรือนที่ไม่ดีของคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ต้องแก้ไขความรู้สึกของคุณนะ พยายามมองหาสิ่งดีๆในสิ่งรอบตัวที่คุณอยู่ตรงนี้อ่ะ มันน่าจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของคุณให้คุณรู้สึกดีกับสถานการณ์ชีวิตในตอนนี้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องมาเครียดกลุ้มใจกับสิ่งที่คุณควบคุมทำอะไรกับมันไม่ได้อะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้าง ด้านการเงินเนี่ยใบแรกเป็นไพ่เด็กดาบนะดูเหมือนว่าคุณจะมีความคิดกังวลแล้วก็ ระแวงในสถานการณ์ที่มันก่อให้เกิดปัญหาทางด้านการเงินกับคุณนะซึ่งคุณอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะครับเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะคิดระวังในสถานะทางการเงินเอาไว้ก่อนนะก็คิดเอาไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ว่าเนี่ยเป็นไพ่แปดไม้เท้าอีกแล้วอ่ะยังไงคุณก็ต้องอยู่ในช่วงรอจังหวะนะ เนี่ยคุณอาจจะเห็นถึงโอกาสในเป้าหมายทางการเงินที่ดีที่คุณเคยทำมาในอดีตอะแต่ณตรงนี้เหมือนกับมันต้องหยุดพักไปก่อนนะครับ คุณก็เสียดายกับมันนะครับแล้วก็กลัวว่ามันจะหลุดลอยไปอะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สี่ไม้เท้าอะยังไงการเงินของคุณเนี่ยมันก็มีความมั่นคงที่ดีอยู่นะ คนที่บ้านของคุณเนี่ยที่คุณอยู่เนี่ยเขาน่าจะมอบสิ่งดีๆทางการเงินให้กับคุณอยู่ได้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่คิงถ้วยอ่ะใบนี้ก็เป็นคำแนะนำมาให้คุณอ่ะทำใจให้เยือกเย็นสักนิดหนึ่งนะ อย่าไปคิดกังวลวุ่นวายกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่มันยากจะแก้ไขให้มากเกินไปอ่ะตรงนี้คุณก็ควรจะทำใจสบายๆอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้อ่ะหาความสุขในชีวิตในช่วงนี้ไปให้มากที่สุดนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ครับคุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการเป็นที่ยอมรับนะแสดงว่าคุณอาจจะกังวลเรื่องหน้าตาทางสังคมความน่าเชื่อถือการยอมรับต่างๆจากผู้คนในเรื่องการเงินนะ เนี่ยคุณก็เกรงว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณต้องดูไม่ดีและเสียเครดิตตรงจุดนั้นไปนะ ซึ่งมันก็เกิดจากการที่คุณต้องมีการหยุดชะงักพักลงไปทางด้านการเงินนะ แต่หากมองอีกแง่หนึ่งนะครับในท่ามกลางปัญหาวิกฤตต่างๆอ่ะให้คุณมองสิ่งต่างๆอย่างความเป็นจริงอ่ะอย่าเพิ่งกังวลไปเกินกว่าเหตุอ่ะจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่เดือดร้อนขนาดนั้นก็ได้นะคุณก็ยังมีเครดิตที่ดียังมีคนที่ช่วยเหลือทางการเงินให้กับคุณอยู่ได้ตรงนี้อ่ะหากคุณควบคุมความรู้สึกแล้วก็วางตัวให้มันยังนิ่งแล้วก็สงบเยือกเย็นในสถานการณ์ที่มันดูมีปัญหาตรงนี้มันก็น่าจะเป็นการหนุนนำให้คุณอ่ะดูดีแล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือในสายตาคนอื่นมากกว่านะ เนี่ยสงบนิ่งในยามวิกฤตอ่ะมันน่าจะดูดีกว่า ก็ขอให้คุณผ่านกับเรื่องราวต่างๆพบเจอสิ่งดีๆทางด้านการเงินได้นะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักกันบ้างให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะ อืมหน้าไพ่ความรักคนโสดที่มีคนคุยเนี่ยดูแล้วก็จะหนักๆสักนิดนึงนะ ไพ่ดาบเยอะจนตกใจเลยอะซึ่งถ้าหากว่าความรักของคุณมันยังดีกันอยู่นะก็ขอให้ผ่านไปเลยนะครับ แต่ก็ดูเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงไปก่อน ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่สามดาบอะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจรู้สึกเหมือนอกหักเลยนะเพราะว่าไพ่จัดเมนต์น่ะเหมือนกับว่าคุณจะได้ไปค้นพบกับความจริงบางอย่างที่มันเปิดเผยขึ้นมา เนี่ยมันเป็นข่าวสารที่ทำให้คุณต้องเครียดกับมันเลยนะเนี่ยเป็นไพ่เก้าดาบเนี่ย คุณก็วิตกกังวลกับปัญหาทางความรักที่มีกับเขาอ่ะคุณอาจจะเครียดตรงที่ว่าคุณไม่สามารถเดินหน้าไปพูดคุยหรือติดต่อแก้ไขกับตรงจุดนั้นได้เป็นการแยกตัวกันมาอยู่กับบ้านกันมากกว่าเนี่ยแล้วก็ยังตามด้วยไพ่สิบดาบอีกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดูไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะมีเรื่องราวแย่ๆทางความรักเข้ามาสู่ตัวเองแล้วเนี่ยแล้วพออยากจะไปเดินหน้าแก้ไขพูดคุยทำอะไรกับมันนะก็ยังทำไม่ได้อีกอะตอนนี้ก็ต้องจมกับความรู้สึกแย่ๆไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ อืมในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเป็นบ้านเป็นครอบครัวอีกแล้วอ่ะเหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณกับเขาอ่ะอาจต้องแยกกันอยู่นะมาอยู่ในครอบครัวของตัวเองมากกว่าในพื้นที่ของตัวเองอ่ะทำให้ไม่มีเวลามาพบเจอหรืออยู่ด้วยกันนะตอนนี้ก็เป็นไพ่สี่ถ้วยมันก็เป็นความรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายไม่ได้ดังใจนะต้องการจะเดินหน้าอะไรทางความรักก็ทำไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็ยังเป็นไพ่เก้าดาบเขาเองก็คิดมากไม่แพ้คุณเลยนะครับเนี่ย มีความเศร้าวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆอ่ะ แต่ว่ามันยังดีตรงที่ว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่เด็กถ้วยอ่ะเขาก็ยังมีความคิดมุ่งหวังในความรักครั้งนี้ที่ดีอยู่นะยังอยากจะเดินหน้าพัฒนากับมันต่อไปอ่ะคือเขาก็รักคุณอยู่นะครับเนี่ยเท่าที่ดูอ่ะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าทั้งคุณทั้งเขาอ่ะก็คงมีความเครียดวิตกกังวลกันทั้งคู่อ่ะหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นน่ะแล้วมันเกิดจากการที่คุณเนี่ยคิดเครียดกันไปเองอ่ะก็ลองปล่อยวางแล้วทำใจสบายๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายลงไปแล้วอ่ะพวกคุณได้เดินหน้ามาพบกันเนี่ยมันก็น่าจะฟื้นคืนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะทางด้านความรักอ่ะ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่เขาก็พูดถึงเรื่องการให้คุณเนี่ยเดินหน้าต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้มองความรักบนพื้นฐานความเป็นจริงสักนิดนึงนะว่าถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะแล้วคุณก็เก็บสิ่งต่างๆมาเครียดกันเองนะแล้วอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ก็ลองปล่อยวางกับสิ่งไม่ดีไปนะมองในเรื่องราวดีๆกันไว้แล้วก็พยายามเดินหน้าประคับประคองความรู้สึกกันเอาไว้ดีกว่า หรือถ้าอีกแง่หนึ่งนะหากว่ามันจะมีปัญหาแย่ๆทางความรักจริงๆนะต้องมีการจบลงไปทางด้านความรักจริงๆเนี่ย ก็ขอให้คุณปล่อยวางความรู้สึกตรงจุดนี้ ความรักที่มันจบไปแล้วมันก็คงจะต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปอ่ะ ก็เดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีในชีวิตนะครับเนี่ยมันก็มีแนวโน้มในอนาคตว่าจะพบเจอกับสิ่งดีๆที่มันจะมาเยียวยาความรู้สึกของคุณให้มันกลับมารู้สึกดีได้อีกครั้งหนึ่งทางด้านความรักนะ อืมทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่เดวิลนะ ดูเหมือนว่ามันจะมีความรักหลงไหลที่รุนแรงเกิดขึ้นในใจของคุณนะ คุณอาจจะไปผูกติดยึดติดกับใครบางคนอยู่ในช่วงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าอ่ะมันจะมีการเดินหน้ามาสานสัมพันธ์ทางความรักกันค่อนข้างเยอะเลยอ่ะอาจจะเป็นการที่คุณเองเนี่ยชอบเขามากคุณก็เดินหน้ากับเขาก็ได้หรือไม่ก็เขาชอบคุณนะแล้วก็เดินหน้ามาหาคุณนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สี่ไม้เท้า ตรงเนี้ย มันก็ดูมีความมั่นคงที่ดีนะในความรักครั้งนี้อ่ะเหมือนกับเขาอยากจะเต็มที่กับคุณนะแล้วก็อยากที่จะมีการผูกมัดลงเอยแต่งงานกันเป็นครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ เนี่ยแล้วความรักครั้งนี้มันก็จะดูมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น แล้วก็มีการให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินกันด้วยนะ เนี่ย แล้วถ้าหากว่าจะมองในแง่ร้ายอีกแง่หนึ่งนะก็มีเหมือนกันที่ว่าความรักที่เข้ามาถึงตรงเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะแต่เขาก็เป็นคนที่มีความมั่นคงสมบูรณ์พร้อมทางด้านฐานะการเงินด้วยไงก็จะเข้ามาหยิบยื่นช่วยเหลือทางการเงินให้กับคุณนะแต่มันก็อาจจะเป็นความรักที่ผิดๆและปกปิดสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เขาก็พูดถึงการให้คุณอะกำจัดอุปสรรคที่มันขัดขวางในด้านความรักของคุณตรงนี้นะ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันมาฉุดรั้งคุณแล้วพันธนาการคุณเอาไว้อะไม่ให้คุณเดินหน้าทางความรักครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่อะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ต้องติดอยู่กับบ้านกันก็ได้นะครับเนี่ย ก็ขอให้คุณอย่าเอามันมาเป็นประเด็นสำคัญนะครับถ้าหากว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ต่อไปอ่ะ ก็พยายามเดินหน้าทุ่มเทขจัดแก้ไขกับอุปสรรคต่างๆอ่ะ อย่าเอามันมาเป็นประเด็นที่ทำให้คุณเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ไม่ได้นะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นในเรื่องราวความรักผิดๆอ่ะ ตรงนี้ก็ขอให้คุณยึดมั่นในความถูกต้องเอาไว้ก่อนดีกว่านะการเดินหน้าความรักที่มันในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่น่าจะใช่หนทางความรักที่มีความสุขในอนาคตระยะยาวของคุณนะครับทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้าง ความรักคนมีคู่เนี่ยก็จะดูมั่นคงดีนะแต่ว่ามันก็จะดูหยุดนิ่งสักนิดหนึ่งนะ ใบแรกเนี่ยก็เป็นไพ่หกถ้วยอ่ะคุณอาจจะต้องย้อนกลับไปสู่สิ่งเก่าๆเดิมๆในชีวิตนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กๆลูกหลานบริวารของคุณก็ได้อะที่คุณต้องมาอยู่ให้ความสำคัญกับเขาอะ แล้วก็เป็นไพ่คิงเหรียญตอนนี้คุณก็ถือว่ามีความมั่นคงที่ดี มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวของคุณนะ ความรักความสัมพันธ์ต่างๆก็ยังดูมั่นคงดีอะเพียงแต่ว่า ไพ่เจ็ดเหรียญนะมันเป็นช่วงของการได้หยุดพักในกิจกรรมการงานที่คุณต้องเดินหน้าไปทำในสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ใส่ใจดูแลกันกับคนในบ้านเนี่ย แล้วก็ยังตามด้วยไพ่อัศวินเหรียญอีกเนี่ยมันมีไพ่ของความหยุดนิ่งหยุดพักทั้งนั้นเลยอะ ตรงนี้คุณก็คงไม่สามารถเดินหน้าไปทำอะไรกับชีวิตภายนอกได้นะมันเป็นการนิ่งๆเหนื่อยๆที่คุณอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่นะมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นกับคนที่บ้านก็จริงนะแต่ เหมือนกับคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองอยากจะเดินหน้าไปทำอะไรกับสิ่งต่างๆมากกว่า ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าเขาจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ครับคุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการกำเนิดเกิดใหม่นะตรงนี้จะมีไพ่ที่เกี่ยวกับเด็กเกิดขึ้นมาสองใบอะบางทีอะคุณอาจจะมีการตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกเกิดขึ้นมาตรงจุดนี้นะ หรืออีกแง่หนึ่งหากว่ามันเป็นเรื่องของความรักที่มันดูนิ่งเหนื่อยน่าเบื่อหน่ายในช่วงนี้อะก็เป็นการแนะนำให้คุณเนี่ยพยายามทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ดูดีและสดใหม่อะคุณจะได้มีความสุขกับความรักครั้งนี้เหมือนกับเป็นความรักครั้งใหม่ที่ได้ลงรักกันใหม่ๆประมาณนี้อะ ก็ขอให้คุณพบเจอกับหนทางที่ดีทางความรักพบเจอความสุขในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ